ท่านสาธุชนทั้งหลาย มาตอนนี้ก็ต่อตอนที่จบตอนแรก คือว่าในเมื่อทั้งกุมารทั้งสองมานั่งบนตักพระเจ้าปู่ พระเจ้าปู่ก็ถามว่าพ่อกับแม่มีความสุขไหม เธอทั้งสองก็ตอบว่าพ่อกับแม่มีความทุกข์มาก ตอนเช้าแม่ต้องไปหาผลไม้ ตอนบ่ายมาให้พ่อและให้ลูกกิน ในป่าก็มีแต่เหลือบแต่ยุงทั้งหลายเรามีความลำบากไม่เหมือนอยู่ในวัง พระเจ้ากรุงสญชัยก็ตั้งใจคิดว่าถ้าอย่างนั้น จะต้องจัดขบวน ไปรับพระเวสสันดร จะประกาศธรรมดาประชาชนทราบ ประชาชนชาวกรุงสญชัยทั้งหมด เมื่อทราบแล้วก็ดีใจว่าพระเวสสันดรจะกลับ นี่ตอนนี้เทวดาไม่ยุ่งเลยนะ เพราะว่าในเมื่อพระเวสสันดรไปแล้วโรงทานมันก็หยุด คนจนกับคนรวยก็มีความลำบากทั้งนี้เพราะอะไร คนจนก็มีกินมีใช้ มีผ้านุ่งผ้าห่มมีเงินทองใช้มีอาหารกินตามเวลา ไอ้คนรวยมันก็ขี้เกียจหุงข้าวกิน ขี้เกียจซื้อผ้าก็เอามาเอาที่โรงทาน เขาเรียกว่าโรงทานเปิดไม่ใช่โรงทานปิดไม่เฉพาะบุคคล ฉะนั้น เมื่อทราบข่าวว่าจะไปรับพระเวสสันดรคนทั้งหมดในกรุงสญชัยทั้งหมด ต่างยกขโยงเป็นขบวน จะไปรับพระเจ้ากรุงสญชัย แต่ตอนนี้หยุดไว้ก่อนนะ ไม่ใช่หยุดไปส้วม หยุดเรื่องราวตัวนี้ไว้ก่อน มากล่าวถึงว่ากันหาและชาลี ทำไมในเมื่อพระเวสสันดรให้ชูชก แล้วชูชกรับไปทำไมจึงต้องผูกต้องตีต้องต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่ไม่ไม่มีแม่นะต่อหน้าพ่อ มาในระหว่างทางก็เฆี่ยนก็ตีตลอดทาง ก็ความจริงแล้วไม่เคยรู้จักกันเด็กทั้งสองก็เป็นคนดีไม่น่าอย่าเฆี่ยนอย่าตี ตอนนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวถึงกฎของกรรม โยมจำให้ดีนะ กฎของกรรมนี่มันเอาไม่เลือกว่าใคร ไม่มีใครทั้งหมดที่หนีกฎของกรรมได้ อย่าลืมว่าที่คนเขามีจดหมายมาติงว่าอาตมาเป็นนัก เป็นอะไรเป็นนักวิมาน เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่า สำนักวิมาน อะไรๆก็พูดถึงวิมานเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้าง ตายแล้วก็เกิดบ้าง ต้องเขาตายแล้วไม่เกิด ก็ขอตอบท่านเจ้าของจดหมายบอกว่า ตามบาลีท่านว่าอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก่อนจะมาเป็นพระเจ้าก็ไปเป็นเป็นเวสสันดรมาก่อน เมื่อตายจากพระเวสสันดรไปอยู่ชั้นดุสิต ลงจากชั้นดุสิตก็มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้ อาตมาเป็นสาวกของท่าน แล้วก็พิสูจน์คำสอนของท่านทั้งการปริยัติปฏิบัติ ก็เห็นจริงรู้จริงตามนี้ก็เลยว่าตามนี้ ของท่านจะสูญก็สูญไปตามใจเถอะ สูญไปตามลำพัง ยังใครจะสูญก็ท่านก็ตามใจท่านไม่ขัดใจใคร ถ้าอาตมานั้นไม่สูญแน่ คณะอาตมาก็ไม่ยอมสูญแน่ ตายจากชาตินี้แล้วอย่างน้อยที่สุดขอให้ไปสวรรค์ หรือไปพรหมโลกหรือปฏิพานก็แล้วกัน จะไปนั่งมองดูมองดูคนศูนย์คือศูนย์จากความดี ศูนย์จากมนุษย์โลก ศูนย์จากสวรรค์ศูนย์จากพรหมโลกศูนย์จากนิพพานคือลงอเวจีมหานรก และลงโลกันไป เอาคุยกันต่อไป ว่าเด็กทั้งสองที่ต้องถูกแบบนี้เพราะว่าสมัยก่อนไอ้ไม่เห็นไหมนะ ตายแล้วเกิด สมัยก่อนก่อนที่กัณหาและชาลีจะมาเกิดเป็นกัณหาและชาลี ในตอนนั้นท่านบอกว่ากัณหาและชาลีเกิดเป็นลูกของชาวนา ชาวนาตามธรรมดาตอนเช้าไถนาแล้วตอนสายก็ ปล่อยควาย ตอนนี้ข้าวกล้ามีกอหนึ่ง มีอยู่แปลงหนึ่ง กัณหาและชาลียังเป็นเด็กเขาเรียกว่าพอใช้ได้อายุสักเก้าขวบสิบขวบ พ่อแม่ให้ดูดูข้าวกล้าเกลียวควายจะมากิน มันก็มีควายแก่ตัวหนึ่ง เขาไม่ใช้งานแล้วเขาปล่อยตามอัธยาศัย มันก็มากินข้าวกล้า กัณหาและชาลีก็ไปไล่ ไล่มันก็ไป ในเมื่อมันไปแล้วกัณหาชาลีกลับมันก็กลับมากินใหม่ มันก็ทำอยู่อย่างนี้ท่านผู้ใหญ่บิดามารดาก็ดุเด็ก ให้ดูข้าวกล้าเพียงนิดเดียวทำไมดูไม่ได้ เพียงเท่านี้ ตอนนี้เด็กทั้งสองก็มีความโกรธเจ้าควายแก่ ว่าเจ้าควายแก่ทำให้เราต้องติดเหน็ดเหนื่อยทั้งวัน ไล่มันไปแล้วมันก็ไป เรากลับมามันก็กินข้าวกล้าพ่อแม่ก็ด่าก็ดุ ทีหลังเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน หาเชือกไว้ ที่ว่าถ้าเจ้าควายแก่มาเมื่อไหร่ จะจับเจ้าควายแก่สนตะพาย แล้วผูกติดกับต้นไม้เคี่ยนให้เข็ดมันจะได้เข็ด ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆวันรุ่งขึ้นเจ้าควายแก่ก็มาใหม่ กัณหาและชาลีก็ไปจับเอาเชือกร้อยจมูกแล้วผูกติดกับต้นไม้ เอาไม้เรียวตีจนหนำใจเจ้าควายแก่มันก็เจ็บ ถ้าปล่อยเจ้าควายแก่มันก็ไป ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเจ้าควายแก่ก็ไม่มารบกวนอีก นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เจ้าควายแก่ตัวนั้นมันมันมาเกิดเป็นชูชก นั้นในสุดเด็กทั้งสองก็มาเกิดเป็นกัณหาและชาลี ในเมื่อพระเวสสันดรบอกให้ชูชกจึงจะตัดสินใจว่า ไอ้เจ้าสองคนนี้เป็นลูกเจ้าลูกนาย ถ้าเราไม่บังคับขู่เข็นให้กลัวตั้งแต่บัดนี้ต่อไปมันจะเป็นนายเรา ไม่ใช่คนรับใช้เรา ต้องบังคับขู่เข็นไปตั้งแต่เริ่มต้น จึงเอาเถาวัลย์มาผูกข้อมือแล้วไม้เรียวตี นี่ขอบรรดาญาติโยมทั้งหลายโปรดทราบตามนี้ด้วยนะ แล้วต่อมากัณหาและชาลีก็บอกว่าจะปู่ เพราะเวลานี้พ่อแม่ทั้งสองมีความลำบากมาก พระเจ้าปู่ก็สั่งยกทัพทั้งหมดเป็นจาตุรงคเสนา คือทัพเดินเท้าทัพช้างทัพม้าทัพรถ จัดเสลี่ยง คือวอวอช่อฟ้าน่ะอย่างสวยงามสวยสดงาม ถ้าพร้อมไปด้วยประชาชน เป็นกองทัพหมดเมือง หมายความทั้งทหารทั้งประชาชนทั้งเด็กผู้ใหญ่ไปกันหมด เวลานั้นนะใครจะเข้ามาปล้นปล้นกรุงสัญชัยก็สามารถจะทำได้เพราะไม่มีใครเหลือ เพราะการจะไปรับพระเวสสันดรนะทุกคนดีใจมากว่าถ้าพระเวสสันดรกลับเข้ามาแล้วคงตั้งโรงทานใหม่ พวกเราจะอิ่มหมีพี่มันนี่อดมานาน พระเวสสันดรไปสักหลายเดือนนี่อดมานานลำบากมาก ตอนนี้เห็นคนพระเวสสันดร ถ้าความจริงเขาเห็นอยู่แล้วนะที่เขาไม่เห็นนะเทวดายุ่ง ต่อมาพระเจ้ากรุงสัญชัยก็จัดขบวน เดินไปตามเขาวงกตไปตามที่พระเจ้าหลานทั้งสองนำทาง กองทัพมันใหญ่ต้องค่อยๆค่อยๆไป ขณะที่ไปขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนอยู่กลางทางก่อน ทัพไม่หยุดแต่เรื่องต้องหยุด ก็กล่าวถึงนางพระนางมัทรี เมื่อชูชกนำเด็กทั้งสองไปแล้ว เทวดาที่แปลงเป็นเสือสองสองเสือสิงหนึ่งสิง ก็หายไปหลีกไป พระนางมัทรีก็กลับมาหาพระเวสสันดร ที่ตอนกลับเข้ามานี่ความจริงตามเวลาทุกวันเมื่อกลับเข้ามาแล้วเด็กทั้งสองคือกันหาและชาลี จะวิ่งออกไปรับหน้าแม่แต่วันนี้เงียบ ไม่มีลูกมารับ ก็เข้าไปหาพระเวสสันดรเอาดอกไม้ถวายแล้วก็ถามว่าลูกไปไหน ตอนนี้พระเวสสันดรก็คิดในใจว่า ถ้าเราพูดตามความเป็นจริง ว่าให้เด็กทั้งสองไปกับชูชก พระนางมัทรีเป็นผู้หญิงใจอ่อน อาจจะสลบไปถึงช็อกตายก็ได้ ก็จึงไม่พูดนิ่งเสียไม่ยอมพูด พระนางมัทรีก็เที่ยวเรียกหาลูกทั้งสองกันหาและชาลีอยู่ไหนแม่อยู่นี่แม่มาแล้วมาเขาจะมาหาแม่ ในที่สุดทั้งเกือบครึ่งวันก็ไม่มีกันหาและชาลี จึงหันเข้ามาหาพระเวสสันดรใหม่ ตอนนี้พระเวสสันดรก็พูด ตั้งใจคิดว่าถ้าพูดตรงๆพูดดี เธอจะเสียใจมากต้องทำให้เธอโมโหเสีย จะได้ไม่เสียใจ จึงได้กล่าวกับพระนางมัทรีว่าเจ้าไปทุกวัน กลับมาตอนสาย แต่วันนี้เวลามันเลยไปเกือบจะค่ำ แล้วทำไมจึงไม่มา เข้าใจเข้าเข้าไปในป่าไปพบคนธรรพ์ไปมีชู้ก็แล้วกัน ไปมีชู้กับคนธรรพ์ในป่า ไอ้คนธรรพ์ก็หมายว่าคนเจ้าชู้ เขาพูดสั้นๆ เพียงเท่านี้พระนางมัทรีก็เสียใจถึงสลบ พระเวสสันดรก็ตกใจ ต้องแก้ให้ฟื้น เมื่อลูบหลังลูบไหล่จนทั้งฟื้นดีแล้วพระก็บอกตามความเป็นจริง ว่าลูกทั้งสองนั้นความจริงพี่ให้ชูชกไปแล้วเพื่อเพื่อเพื่อพระโพธิญาณ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าไม่ได้ให้ลูกให้เมียเป็นทานจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้พระนางมัทรีก็โมทนา เขาเขาเขากล่าวถึงกฎของกรรมตาม ตามเทศเรื่องมัตมัทรีพิลาป หมายความมัทรีลาพระเวสสันดรจะนิพพาน พระนางมัทรีนี่ต่อมาก็เกิดเป็นนาง ก็มาเกิดเป็นพระอรหันต์นะ ภายหลังเมื่อพระเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก แล้วก็ท่านก็มาเกิดเป็นภรรยาของเศรษฐาราชกุมาร และต่อมาก็เป็นพระอรหันต์ ตอนที่เป็นพระอรหันต์แล้วจะนิพพานก่อนพระพุทธเจ้าก็ต้องละไปอำลากล่าวถึงโทษต่างๆที่ทำมาขออภัย ตอนหนึ่งมากล่าวถึงตอนเรื่องของพระเวสสันดร ว่า ตอนนั้นที่ถูกพระเวสสันดรต่อว่าเพราะกฎของกรรม คือว่าในสมัยหนึ่ง นางกับพระเวสสันดรเกิดเป็นนกกระจาบ นางนกกระจาบจะออกลูกก็ออกไข่แล้วก็ก็ไข่ให้มีลูก นกกระจาบผู้เป็นสามี ก็หวังว่าในเมื่อภรรยามีลูก ก็ต้องการของหอมของชื่นใจ จึงจะไปนำเอาเกสรดอกบัวมาให้ ก็บินเป็นบินไปที่สระสระหนึ่งมีดอกบัวดอกใหญ่ ก็ไปเกาะที่ฝักแล้วก็จิกดอกบัวจิกจิกเกสรบัวนำจะนำมาให้เมีย ก็พอดีเจ้าดอกบัวดอกไอ้ ดอกบัวกลุ่มนั้นต้นนั้นดงทั้งดงทั้งดง มันมีลักษณะแปลก พอพระอาทิตย์ขึ้นมันก็บาน พระอาทิตย์ตกมันก็หุบ ตอนนั้นเวลานั้นที่พระเวสสันดรเป็นนกกระจาบ กำลังจิกเกสรอยู่พระอาทิตย์ตกพอดี ไอ้กลีบบัวก็หุบเข้ามาพระเวสสันดรก็ตกอยู่ในกลีบบัวออกมาไม่ได้ ต้องค้างอยู่ในในกลีบบัวนั้น เมื่อตอนเช้ากลีบบัวกลางขึ้นมาก็บินกลับมาหาภรรยา ไอ้เจ้ากลิ่นเกสรมันก็หอมไปทั้งตัว ภรรยาก็โกรธสามี หาว่าไปติดผู้หญิงใหม่ ก็ต่อว่าทุบบ้างตีบ้าง แต่สามีก็ไม่ว่าอะไร ก็บอกตามความเป็นจริงว่าฉันไม่ได้ไปมีชู้ใหม่ไม่ได้ไปมีเมียใหม่ ไม่เห็นใครดีกว่าเธอ นอกจากที่ว่าดอกบัวมันไม่เปิดฉันก็มาไม่ได้พระนางมัทรีก็ไม่ฟัง ทั้งดุทั้งด่าทั้งว่าทั้งตีพระเวสสันดรก็เฉย ก็ถือว่าสตรีที่มีคลอดบุตรใหม่ๆจะมีอารมณ์เสียได้ง่ายๆ นี่แหละบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่พระนางมัทรีต้องถูกพระเวสสันดรดุด่าว่าหาไปมีชู้ ก็เพราะกฎของกรรมเมื่อสมัยเป็นนกกระจาบ เอาเล่ากันต่อไป คุยกันต่อไปทีหลังก็มากล่าวถึงพระเวสพระเจ้ากรุงสญชัย พระเจ้ากรุงสญชัยก็เดินทัพค่อยๆเดินมาใช้เวลาหลายวัน เข้ามาใกล้ภูเขาเขาวงกตที่พระเวสสันดรอยู่ ขณะนั้นพระเวสสันดร เห็นกองทัพใหญ่มา ก็คิดในใจ ว่ากองทัพนี่ใหญ่มาก มีจตุรงคเสนาด้วยมีประชาชนมากมาย ก็มีความรู้สึกว่าบรรดาเมืองทั้งหลายอาจจะมีความรู้สึกว่า เราเข้ามาอยู่ป่ามาบวช ที่เมืองมีแต่พ่อแก่แล้ว อาจจะยกทัพมายึดพระนคร กรุงหัวใจไว้ได้ เมื่อทราบว่าเราอยู่ที่นี่ ก็คิดว่าเราอาจถ้ามีชีวิตอยู่ ก็อาจจะรวบรวมกำลังพลไปตีกลับก็ได้ จึงยกทัพมาเพื่อจะกลับเกิดความกลัว เมื่อเกิดความกลัวมาก็บอกว่านางมัทรีว่าจงรับหน้ากองทัพนะ ฉันจะหลบไปข้างหลังก่อน ในตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเป็นกฎของกรรมเหมือนกัน ฟังดูนะว่ากฎกรรมเล็กๆน้อยๆมันเอาไม่เลือก คนดีอย่างพระเวสสันดรมันยังเอาเลย อย่างมหาวีระที่พูดนี่ มันก็เอาทุกวัน มันเล่นทุกวันน่ะ เลยขี้เกียจบ่นมัน ท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งพระเวสสันดรเป็นกษัตริย์ วันวันนั้นทรงเลียบพระนคร การเลียบพระนครนี่เป็นขบวนใหญ่ เดินไปบังเอิญมีพระองค์หนึ่งท่านไม่รู้ข่าว ท่านเดินสวนทางมา พระเวสสันดรยังบอกอมาตย์ว่าจะไปนิมนต์พระให้หลีกทางหน่อย พระเกิดความกลัวก็หลีกทางไปไกล เพียงแค่นี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อขบวนของพระเจ้ากรุงสญชัยไปถึง ก็ไปเห็นไอ้กรรมนี้ดลบันดาลให้พระเวสสันดรกลัวกองทัพ หลบไปอยู่ข้างหลังอาสม ขอโทษขอย้อนหลังอีกนิดนะ นี่ไม่ได้มีหนังสือมาหรอก ขอย้อนหลังอีกหน่อยก่อนที่พระเจ้ากรุงสญชัยจะเข้ามาถึงย้อนหลังสักหน่อย ตอนนี้มากล่าวถึงพระอินทร์ พระเวสสันดรให้ลูกเป็นทานแล้วยังไม่ให้เมียเป็นทาน พระอินทร์ก็มานึกว่าพระนางมัทรี เป็นหญิงที่มีความดีมีวาสนาบารมีสูง ถ้าบังเอิญมีใครมาขอเข้า พระเวสสันดรก็จะให้ไปอีก เพราะต้องการพระโพธิญาณ ฉะนั้นจึงได้แปลงเป็นพราหมณ์มา เขาเรียกอินทพราหมณ์ มาขอพระนางมัทรี พระเวสสันดรก็ถวาย เมื่อให้แล้วคำว่าให้แต่ยังไม่ถวายนะ พระเวสสันดรก็ให้ ให้แล้วท่านก็แปลงเป็นพระอินทร์ตามเดิม ท่านบอกว่าพระนางมัทรีที่เป็นของผมแล้วนะ ผมขอถวายไว้กับท่านขอฝากไว้ ว่าถ้าใครมาขอจงอย่าให้เพราะเป็นของผมแล้ว ใครมาขอต้องรับอนุญาตจากผมก่อน ถ้าต้องการพรอะไรบ้าง พระเวสสันดรบอกต้องการพรแปดประการ เอาอย่างง่ายๆคือว่าหนึ่งขอให้กลับไปครองเมืองกรุงสญชัยตามเดิม ประการที่สองให้มีทรัพย์สมบัติมากแจกทานได้ตามสบายพระอินทร์ก็ให้ ให้แล้วท่านก็กลับไป ฉะนั้นมัทนามัทรีก็ปลอดภัย คือเป็นอิสรภาพ ใครจะมาขอไม่ได้อีกแล้วจะขอต้องไปขอกับพระอินทร์ พี่โถเอ้ย พระอินทร์แท้ๆนะใครเคยเห็นตัวบ้าง นอกจากเห็นกระดาษที่เขาเขียน ตัวเขียวเออแต่ความจริงถ้าไม่เขียวตามนั้นหรอก ถ้าใช้มงกุฎที่มีมรกตจึงจะเขียว เพราะรัศมีของมรกตมันแผ่ลงมา ถ้าเวลาถอดมงกุฎอันนั้นแล้วมงกุฎมงกุฎอื่นมาใส่ก็สีตามเดิม สีท่านขาวแล้วก็เหลือง เหลืองมาก ก็รวมความว่า หลังจากพระอินทร์ไปแล้วพระนางมัทรีอิสระ เขามาพูดถึงพระเจ้ากรุงสญชัย พระเจ้ากรุงสญชัยก็ให้หลานทั้งสองนำไป ขึ้นไปหาพระนางมัทรีไปไปตามลำพัง ในเมื่อพระเวสสันดรเห็นว่าไม่ใช่ใครเป็นพ่อ ก็มาไม่มีใครคุมมา ก็เสด็จออกมารวมกันเป็นหกกษัตริย์ คือพระเจ้ากรุงสญชัยกับชายาพระเวสสันดรกับนางมัทรีขณะและชาลีหกกษัตริย์รวมกัน มาถึงต่างคนต่างก็เสียใจร้องไห้ร้องไปร้องมาไม่พอสลบไปเลย ดีใจสลบไปทั้งหมด ทัพทั้งกองทัพก็สลบหมดดีใจเนี่ยสลบเพราะดีใจไม่ใช่เสียใจ ตอนนั้นเทวดาตกใจ เนี่ยคนนับแสน กับสลบลงแบบนี้ ถ้าเราไม่ช่วย ก็จะตายไปเลย ก็จึงบรรดาในฝนปกคณีปกคณีตกลงมาไอ้ฝนปกคณีเนี่ยมันมีน้ำสีแดง คล้ายๆน้ำน้ำเท้านกพิราบ ถ้าใครต้องการให้เปียกมากก็เปียกมากใครต้องการให้เปียกน้อยก็เปียกน้อยใครไม่ต้องให้ไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่เปียก ก็เป็นอันว่า เมื่อฝนโปรยตกลงมาแล้วชุ่มชื่นในกันทั้งหมดต่างคนก็ต่างฟื้น พระเจ้ากรุงพระชัยก็เชิญพระเวสสันดรขึ้นขึ้นขึ้นวอช่อฟ้า ประชาชนเข้ามานมัสการมากราบมาไหว้มาดีใจมาบูชาโอ้ยตอนนี้รับไหว้ไม่ไหว มึงก็ไหว้กูก็ไหว้ทั้งเวสสันดรก็ย่ำแย่ เหนื่อยเพราะการรับการรับไหว้ เขาไหว้บ้างเขากราบบ้างเขากอดบ้างเขาจับบ้าง ย่ำแย่อยู่พักใหญ่ ต่อเมื่อเขาคลายความดีใจแล้วทุกคนก็เชิญให้พระเวสสันดรขึ้นบอช่อฟ้า พากลับพระนคร ต่อมาพระเวสสันดรก็เป็นกษัตริย์ตามเดิม โดยประชาชนตั้งให้เป็นกษัตริย์ตามเดิม เพราะว่าเรื่องพระเวสสันดรนี้ก็เป็นเรื่องของประชาชนเหมือนกัน แต่เป็นการเต็มใจและไม่เต็มใจของประชาชนตามลำพัง แต่ตอนถูกขับออกมานั้นไม่ใช่ประชาชนเทวดายุ่ง เทวดาเทวดาบันดาลให้เขาเกลียดพระเวสสันดร ทั้งๆที่พระเวสสันดรเป็นคนน่ารัก ควรจะบูชาพระเวสสันดร เพราะมีกินมีใช้พระเวสสันดร หิวข้าวก็มีข้าวกินหิวขนมก็มีขนมกิน ไม่มีผ้าผ่อนทนสบายใช้ก็มีกินมีใช้ไม่มีเงินมีทองก็ขอได้มีเงินใช้ อย่างนี้คนยังไม่เห็นใจก็เต็มทีแล้ว ต่างคนต่างก็รักพระเวสสันดร ก็กล่าวช้างปัจจยนาเคน ปัจจยช้างปัจจยนาค ที่เมืองกลิงคราชเขาขอยืมไป ไปที่นั่นฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลเขาทำนาทำไร่กันได้ดีมาก เขาก็นำช้างช้างกลับมาถวายตามเดิมกลับมาคืนให้ ต่อมาพระเวสสันดรเมื่อได้ครองเมืองแล้ว ก็ใช้ช้างเป็นพาหนะ ตรวจดูโรงทานต่อไป ประชาชนก็ทำนาหาได้ร่ำรวย รวยก็จริงแหละแต่ว่าอดเห็นแก่ตัวไม่ได้ รวยก็จริงแต่ว่าเวลาหิวข้าวมาโรงทานดีกว่า เพราะมีกับข้าวหลายอย่างไม่ต้องทำกินนี่เป็นอย่างนี้คนเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีเสื้อไม่มีผ้าใช้ แทนที่จะไปซื้อสตางค์ที่เรามีเก็บไว้ก่อน ไปขอที่โรงทานดีกว่า โรงความโรงทานจ่ายวันหลายแสนอาบนะ ก็พอกินพอใช้สำหรับคน เป็นนั้นว่าเมื่อในเมื่อพระเวสสันดรกลับมาแล้ว ทุกคนก็มีความสุขพระเวสสันดรก็มีความสุขอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทยังไม่จบ เรื่องน่ะจบแล้วแต่เวลามันยังไม่จบ ก็ขอคุยกับบรรดาท่านทั้งหลาย ว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรม แม้แต่กรรมเล็กน้อยก็จงอย่าคิดว่ามันจะไม่มีผล ดูตัวอย่างนางอมิตดา เวลาจะบูชาพระใช้ดอกไม้แก่ ไอ้ดอกไม้อะไรก็ตาม ที่มันเหี่ยวเหี่ยวมันแก่ๆมันจะไม่ใช้แล้วก็ไปบูชาพระ ผลที่ได้คือว่าก็เกิดมาทีหลังมีผัวแก่คือชูชก ชูชกก็แก่พิเศษคือแก่แก่คบไม่ได้คดในข้องอในกระดูกรูปร่างไม่น่ารัก เหมือนก็เหมือนเหมือนมันก็เหมือนกับดอกไม้เหี่ยว ไม่มีความเปล่งปลั่ง ต่อมาภายหลังเธอกลับใจ ว่าการบูชาพระมันมีอานิสงส์ เราเอาดอกไม้ที่สวยๆบูชาดีกว่า จึงจัดดอกไม้สดไปบูชาพระ ตอนนี้เป็นเหตุนางวิตดาได้ผัวหนุ่ม นี่แค่ดอกไม้เท่านั้นนะ มันยังเอาผลถึงขนาดนี้ นี่มากันหาและชาลี กันหาและชาลีทั้งสองนี่ ความจริงเธอก็ไม่ผิด เจ้าควายแก่มันทำให้เธอต้องถูกดุถูกด่าถูกว่า มันเข้ามากินข้าวกล้าของพ่อแม่ เธอไล่มันก็ไป แต่พอเธอกลับมาใหม่มันก็มากินใหม่ ผู้ใหญ่ก็ดุ เธอก็จับมันเคี่ยน เคี่ยนแล้วจะหนำใจแล้วก็ปล่อยไปเจ้าควายแก่ก็เข็ด กฎของกรรมเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท กัณหาและชาลีไอ้ควายมันไปเกิดเป็นชูชก กัณหาและชาลีเพราะเด็กทั้งสองไปเกิดเป็นกัณหาและชาลี ในเมื่อพระเวสสันดรมอบให้ไอ้เจ้าชูชกจังไร มาเท้าวันผูกมัดมือทันที แล้วเฆี่ยนตีต่อหน้าพ่อ เกือบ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 ตะบะแตก อย่างนี้ถือกรรมหนักไปนิดหนึ่งกว่าดอกไม้ของนางเมตดา ความจริงเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นท่านบรรดาท่านบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าจะทำอะไรแล้วก็ขอให้คิดในเรื่องนี้ไว้บ้าง ให้ประการหนึ่ง การที่พระเวสสันดรกลัวกองทัพ ความจริงเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นจะเป็นผลของกรรม แต่มันก็เป็น ในเมื่อสมัยหนึ่งท่านเป็นกษัตริย์ ทรงเลียบพระนครมีขบวนใหญ่ มีพระท่านเดินสวนทางมา การที่พระเดินสวนทางมานั้นท่านไม่รู้ และพระเวสสันดรก็ไม่ได้ดุไม่ได้ด่า ให้อมาตย์วิ่งไปบอกพระท่าน บอกขบวนนี่มันใหญ่มาก จะลำบากกับพระ คอยพระท่านหลีกทางทางสักหน่อยให้พ้นขบวนหมายความให้หลีกออกไปกว้าง ให้พ้นขบวนพระเกิดความกลัว นั่นเป็นความกลัวของพระ หลบไป มาชาติหลังนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระเวสสันดรกลัวกองทัพของพ่อ นี่มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เขากล่าวถึงชูชกสักนิดหนึ่งเรื่องลืมลืมไป ชูชกในเมื่อได้รับสมบัติแล้ว พระเจ้ากรุงใจก็ดีใจเลี้ยงใหญ่ เอาข้าวปลาข้างข้าวทั้งขนมมาเลี้ยงใหญ่เลี้ยงชูชก ชูชกแกเป็นขอทานไม่เคยกินของดีๆก็เลยกินเธอเต็มที่ กินเธอเลยกำลัง อโลกกันย่อยย่อยไม่ทันเลยเป็นลมล้มตาย เมื่อตายแล้วเขาประกาศหาญาติของชูชกเข้ามารับสมบัติ ในเมื่อไม่มีญาติสมบัติก็ตกเป็นของหลวงตามเดิม ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ได้เวลาพอดี ที่ครึ่งนาทีไม่เป็นไร ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าจะทำอะไรก็นึกถึงเรื่องพระเวสสันดรบ้างนะ เพราะขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมมันไม่เว้นแม้แต่ใครแม้แต่พระเจ้ามันก็เอา ถ้าจะพูดเรื่องพระเจ้าเรื่องจะยาวไปใหญ่ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี